ทุกท่านหลังจากนั้นเราจะซักผ้านะครับผม ให้พี่นะ ก่อนส่ง โอ้ย ซักแล้วก็รีดก่อนนะ นะครับ งานทอคนเฒ่าเฮ็ดเนาะ บางทีน้ำย้อมแต่ก่อนอาจจะแบบมีสีเกินออกมานิดนึง แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะทุกท่านนี่ครับ ก็จะเป็นออกน้ำตาลหน่อยนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงว่าแดง อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้านะครับผม ผ้าไหมโดยเฉพาะเลยนะครับผม ที่สูตรเฉพาะของหัวคำเลยนะครับ ที่เลือกใช้นะครับผม มันก็จะเป็นแดงๆ หน่อยนะครับผม แช่ทิ้งไว้สักประมาณ 15 นาทีนะครับทุกท่านนะครับผม แล้วค่อยล้างทำความสะอาดเนี่ยครับ มันก็จะเป็นสีแดงๆ น้ำตาลหน่อยนะ ผ้าโบราณเป็นแบบนี้แหละครับทุกท่าน สีย้อมแต่ก่อน นี่ครับ มันจะเป็นสีน้ำตาลเห็นไหม แต่ถ้าเป็นผ้าของหัวคำจะไม่มีนะครับผม <laughs> โอเค แล้วก็ทิ้งไว้นี้ แล้วก็ค่อยนำไปล้าง แล้วก็เอามาผึ่งตรงระเบียงหลังบ้านเลยนะครับทุกท่าน แล้วก็พอหมาดแล้วก็นำไปรีดนะครับผม แล้วก็จะจัดส่งบ่ายวันนี้ ท่านใดสนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับทุกท่านนะครับผม มันเป็นไหมบ้านหมดเลยเนี่ย เห็นไหมครับทุกท่าน พอลงน้ำปุ๊บเนี่ย เนื้อก็จะนุ่มขึ้น แล้วก็จะแน่นเข้าจริงๆ ภาษาบ้านเฮาว่าเนื้อมันสิหันนะครับผม เนื้อมันสิหันสิแน่นเข้าเนาะ เพราะว่ามันจะไหลเข้านะครับผม ผ้าเนี่ย เส้นไหมที่เราทอมันจะไหลเข้าไปหากัน แล้วก็ผ้าก็จะแน่นนะครับผม ตอนแรกๆ เราจับเบิ่ง ดูเป็นหลวมๆ นะครับผม มันก็จะบางนะครับ ที่จริงเนื้อดีอยู่นะครับผม